ญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์
ขออนุโมทนา ประกาศอนุโมทนา กับ ท่านเจ้าภาพนะครับที่ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ ในการสร้างท้าวเวสสุวรรณ เป็นจำนวนเงินประมาณสองล้านห้าแสนบาท ก็ประกอบไปด้วยคุณชัยชนะรักประกอบกิจ คุณวาสนารักประกอบกิจ คุณชัยนรงค์ภาคภูมิเกียรติคุณคุณจิรพงศ์ สัลยกลิน พร้อมครอบครัว คุณทิพวรรณภาคภูมิเกียรติคุณพันตำรวจโทกุลพลประจวบเหมาะ คุณปิ่นทองตั้งวิชัย คุณกนกนุชประจวบเหมาะ พร้อมด้วยญาติโยมที่ร่วมบุญกันมานะครับเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบเรื่อยๆขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของตำบลรั้วใหญ่ เต้นไปเรื่อยๆคุณโยม ข้าวสารแจกเฉพาะผู้ใหญ่นะครับ ส่วนเด็กๆเดี๋ยวมี ปัจจัยแจกนะ ข้าวสารขอแจกเฉพาะผู้ใหญ่นะครับน้องเยาวชนอย่ารับปัจจัยนะครับ ขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่า ข้าวสารแจกเฉพาะผู้ใหญ่ โยมไม่ต้องวนนะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วยนะครับขอเฉพาะผู้ใหญ่แล้วกันนะครับ ส่วนน้องๆเยาวชนก็ขอเป็นปัจจัยด้านนอกนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็เป็นน้ำใจนะครับที่ท่านอุตส่าห์มาเราก็มีให้
ไม้ทรงดำสวยใสตั้งใจมารำทรงดำสวยใสตั้งใจมารำ มามารำวงกันสร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โคงาม
อ่าด้านในหมดแล้วด้านนอกกี่แถวยังไงแบ่งเข้าเลยครับ ดูน้องๆเยาวชนออกก่อนนะครับที่จะรับข้าวสารขอโยมแจกเฉพาะผู้ใหญ่นะ
มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งงาม อำเภอเมืองเมืองมานานน้อมวงรำกันสุขสันต์น้องพี่ มามามาโสพีหนุ่มดอกคนดีควงสาวมารำที่ประจันบ้านแม่ควันจิตก็เข้ามาชิดมาโค้งรำตามดาวจะดีมีแต่คนงามสามชุกก็รำสวยงามดูดีสามชุกก็รำสวยงามดูดี มามารำวงกันสร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โคงาม เดิมบางนางบวชก็มาเดินช้างก็พานางรำสวยสด สองพี่น้องงามงดสวยงามหมดจด
อาโยมช่วย
รอยยิ้มพิมพ์ใจ
ช่วยช่วยกันนะจะได้รวดเร็ว
ที่เห็นสวยงามดูเด่น คงเป็นน้องยาไซ อู่ทองก็มามากมายทรงดำสวยใสตั้งใจมารำทรงดำสวยใสตั้งใจมารำ
ท่านใดไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะ
มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี
ขออนุญาตแจกกับผู้ใหญ่นะโยมนะ
ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โคงาม
โยมบาสโลปจะเต้นกี่เพลง หมดเลยไหมเจ็ดแปดเพลงเนี่ย เอาหมดเลยนะ เอาโมทนานะโยมนะ โยมท่านใดไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยววันที่หนึ่งแจกอีก เพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดหวยออกถ้าถูกนะโยมนะเดี๋ยวจะซื้อมาแจกอีก ใครไม่ได้วันนี้สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งมาใหม่โยม ต่อไปใครมาไหว้ท้าวเวสวัดป่าเลไลต้องบนด้วยข้าวสารนะ จะได้มีแจก มีมอบมีให้ ให้ไม่รู้จักหมดไม่รู้จักเบื่อไม่รู้จักอิ่ม เพราะว่านับไม่ถ้วนเลยนะข้าวสารนะโยม ฉะนั้นเดี๋ยวภาวนาไว้ว่าให้ถูกหวยแล้วก็เดี๋ยวแจกใหม่โยมวันที่หนึ่งถ้าถูกนะ
ยามฝนเทลงมาหมูปูปลาลงตกลงใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดเพาะน้ำฝ่ายแกงใส่ผักอีตูหอดยามน้ำคอนแจนา กบเขียดพากันเขาหูกระปู นกจันแมนแจแจ้งหาคู่บอกให้หู ฤดูฝน จะมา
โยมไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเอาวัตถุมงคลไปแทนนะ
โอ้หนอชีวิตชาวนาอยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปันออกพรรษาเข้าใหม่ประมันแสนสำราญแต่เดหัวใจเกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลานเราหากันญาติมิตรชิดใกล้ ปั้นเขาแล้วกะกินต้มไก่ตั้งวงผ่อนคลายแบบชีวิตชาวนา เสียงฟ้าห้องสั่งนั้นก้องดังกึ่งไปกึ่งมา บอกปีหน้าจะมาลาทงนาป่าดงพงไพร วิถีชีวิตชาวนา สืบกันมาแต่ปู่ย่าตายา จงพากันฮักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา
ประกาศอนุโมทนาต่อนะ สาธุขอบพระคุณครับ อนุโมทนาขอบคุณคุณสุภวิทย์รักประกอบกิจคุณกิตภาสรักประกอบกิจคุณสุทธิรัตน์ตั้งวิชัยคุณสุพนัทตั้งวิชัยคุณพานุภาคภูมิเกียรติคุณคุณธนาทิพย์ ภาคภูมิเกียรติคุณ คุณนวพัฒน์ประจวบเหมาะคุณอัศวินภาคภูมิเกียรติคุณคุณวันนิ